หนาวแล้วนะทุกคนที่ Namsos Norway วันนี้แปดองศานะคะ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก แต่หนาวมาก หนาวหนาว เรือก็ยังออกวิ่งนะคะ เห็นแดดออก แดดออกแต่หนาวนะทุกคนแปดองศานะคะวันนี้ เรือ คุณจะล่องไปไหน ไปล่องเรือหารักกันไหมทุกคน ไปแล้ว นี่ออกมาสูดอากาศนะคะ สูดอากาศนอกบ้าน ริมทะเล น้ำขึ้นสูงนะคะ ที่ Namsos ขึ้นสูงถึงฝั่งเลย ฝนตกทุกวัน ทั้งวันทั้งคืน น้ำจะท่วม Namsos แล้ว ไปแล้วผู้บ่าวค่อยไม่ไม่รอค่อยแน่เนาะ รอฉันด้วย รอฉันด้วยที่รัก <laughs> ไปแล้ว ลงเรือน้อยลอยลม แล้วก็ร้องเพลงรออยู่ชายฝั่งนะ แถวนี้มีแต่คนรวยๆนะคะฝรั่ง มีแต่เรือ ยอชต์คันใหญ่ๆนะคะ ฝรั่งรวยนะคะแถวนี้ ออกมาสูดอากาศนะคะ จะไปช้อปปิ้งดูต้นไม้ทุกคน ต้นไม้ก็เหลืองอลามหมดละ เหลืองอลามใบจะร่วงแล้ว นี่ก็คือโรงแรมล็อกซิตี้นะคะ สแกนดิก ล็อกซิตี้ก็เป็น rock star มาแสดง คอนเสิร์ตกันนะ ก็โรงแรมสแกนดิกล็อกซิตี้นะคะโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดใน Namsos นะคะ พาไปช้อปปิ้งนะคะ ห้างอยู่ข้างหน้านะ Shopping center เดินผ่านโรงแรม Namsos จังหวัด Namsos ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้แดดออก ฝนตกแล้วก็แดดออก เดี๋ยวจะพาไปช้อปปิ้งนะคะ ช้อปปิ้งในห้างนู่น อันนี้อยากกินอะไร อยากกินมันฝรั่งอบ กับน้ำองุ่นดองคนว่า อยากจะไปซื้อ มันฝรั่งมาอบนะคะ น้ำก็เต็ม ขึ้นชายฝั่งสูงมากนะคะ น้ำสดนะคะ ท่าเรือ Namsos วันนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะ ฝนตกแดดออก จังหวัด Namsos Norway นะคะ ว้าว นี่แดดออกแต่หนาวนะทุกคน หนาวเห็นไหมเห็นหมอกไหม หมอกควันเต็มภูเขาอยู่ หนาว สามองศา สามองศานะคะวันนี้ที่ Namsos Norway โอ้ จังหวัด Namsos เป็นจังหวัดประวัติศาสตร์นะคะ
โอ้เห็นนกใหญ่ไหมทุกคน นกตัวบักใหญ่
วิวรอบๆจังหวัดสวยงามมากนะคะ
โอ้ หนาวมาก
วันนี้หนาว หมอกคลุม
หมอก หมอกจากทะเล
วิดีโอนี้ถ่ายเมื่อช่วง สิ้นเดือนกันยานะคะ ปลายเดือนกันยายนนะคะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ มาชมวิวข้างนอก ถ่ายวิวสวยๆให้เพื่อนๆชมนะคะ
สวยมากนะ Namsos เมืองประวัติศาสตร์ของนอร์เวย์นะคะ ของนอร์เวย์ของโลกด้วยนะคะ หนาวจนเป็นหมอกขึ้นเลยนะ เป็นภูเขาเลย โอ้ อืม ว้าวว้าว เรือใหญ่ไหมทุกคน เรือมาส่งปลาแซลมอนนะคะ ที่จังหวัด จังหวัด Namsos เห็นไหมเรือ เรือปลาแซลมอนลำใหญ่ๆนะ จะเอา ปลามาส่งที่จังหวัดนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะเขาเลยออกมา ถ่ายวิวสวยๆให้เพื่อนๆชมนะคะ ที่ Namsos แดดออกนะคะ แต่หนาวสามองศาวันนี้
เสาอยู่กลางทะเลนี่เป็นเสาลงเลื่อยนะคะ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เป็นเสา ลงเลื่อย
แดดออก ดวงอาทิตย์
ของจังหวัด Namsos นะคะ
แต่หนาว
ก่อนลงเลื่อยอยู่กลางทะเลนะคะ
เมืองเล็กๆแต่สวยงามมากนะคะ Namsos โนเวย์ ใครอยากมาอยู่ Namsos มั่ง ดูใบไม้ร่วงนะคะต้นไม้เหลืองอลามเต็มภูเขา เห็นไหมทุกคนโน่น โน่นภูเขาบ้านเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ โอ้ฝั่งภูเขานี่ ต้นไม้สีทอง สวยอลามนะคะ เหมือน ทองคำเลย ลูกบ่าวชวนไปล่องเรือนะคะ ล่องเรือหารักกัน <laughs> โอ้ แต่เราว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ ว่ายน้ำไม่เป็นไม่กล้า โอ้แถวนี้มีแต่คนรวยๆนะคะ เรือจอดเป็นแถวเลยใครอยากได้ลำไหนยกมือขึ้น โอ้ แต่คนรวยๆนะคะแถว Namsos เรือยอชต์คันละล้านโคนนะคะ คันละสามล้านบาทนะคะ ให้ทุกคน โอ้ my god คันใหญ่ๆนะคะ